รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คู่ซี้ ตีเนียน
สวัสดีครับแหม่พบกับเราสองคนกับรายการคู่ซี้ตีเนียนครับแหม่บ่ายโมงครึ่งวันอาทิตย์แบบนี้ฮะจะไปเนียนกับซุปเปอร์สตาร์กัน
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมเรามาเนียนกับซุปเปอร์สตาร์แต่วันนี้พี่ลีพาพี่มาทำอะไรใต้สะพาน
นี่ใต้ทางด่วนฮะ
เดี๋ยวซุปตาร์ที่ไหนเขาว่าอยู่ใต้ทางด่วนใต้สะพานอะไรเนี่ย
นี่ผมจะบอกให้ว่าใต้ทางด่วนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเขามีการเล่นกิจกรรม extreme นี่เห็นไหม
เหรอ
เก็ตบอร์ดนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
อ๋อ หู
ซุปเปอร์สตาร์ของเราในวันนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าใช้สเก็ตบอร์ดเนี่ยนำพาตัวเองเข้าไปเป็นซุปเปอร์สตาร์เงินล้าน
ค่ะ ฮะจริงเหรอใครอะ
เล่นไปเล่นมาไอ้
ใคร นึกไม่ออก
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่
ไอ้แว่น
<laughs> เดี๋ยวยิ่งพูดไอแว่น
ไอ้แว่นเนี่ยไอ้แว่นเนี่ย
บ้าแล้วไม่มีซูเปอร์สตาร์ในเมืองไทยที่รู้จักไม่มีใครชื่อไอแว่น
เฮ้ย
พี่มั่นใจ
นี่ไปถามหาไอ้แว่นเลยไปถามหาไอ้แว่นเลยนี่ไป
ไม่มี ไอแว่นเหรอ น้องแว่นค่ะนั่นเหรอ
นี่ไง แว่นแว่น
ไอพี่แว่น
แว่น
น้องแว่น
ใช่เหรอ นี่แว่น
แม่ สวัสดี พี่แว่น
นี่ใส่แว่นเฉยๆนะไม่ใช่อีกคน
ไม่น่าใช่ซุปตานะหน้าตาแบบนี้ไม่น่าใช่
ไม่ ใช่ แว่นนี่แว่น
พี่เละ
ไอ้น้องแว่นไอ้โอ้โหมีการกระโดดด้วย
โอ้ยคนนี้เขาชื่อน้องมาริโอ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พิมพ์พี่ภูริครับ
เอาตัวปลอมไปได้แล้วไป สวัสดีครับ
เดี๋ยวคนนี้เขาไม่ใช่น้องแว่นเขาชื่อน้องมาริโออ่ะ
สวัสดีครับ
นี่เราชื่อมาริโอหรือชื่อแว่น
จริงๆตอนเด็กคนเรียกไอ้แว่นพี่ผมนี่แหละแว่น
อ๋อเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วแว่นไปไหนอะ
แว่นใส่คอนแทคเล่นสเก็ตเดี๋ยวมันร่วง
โห
อ๋อ
เดี๋ยวแตก
เอ็นดูยอมรับน่าจะเฉย
สเก็ตบอร์ดเนี่ยนำพาเราเข้าสู่วงการบันเทิงมัน
ครับ
จริง
เป็นจริง
ใช่ครับมันมีพระคุณกับผมมากครับผม
ป่ะคะ
เหรอครับเอากราบหน่อยกราบให้ดูหน่อย
กราบมันเช้าเย็นเลยฮะ ครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่
ไม่ให้พี่
จริงเหรอจริงเหรอว่าไง
ตอนแรกแบบเขาถามความสามารถพิเศษอะไรเงี้ยครับพี่พิมพ์ผมก็
ครับ
อ๋อ
เล่นในพวกดนตรีไม่ได้ก็เลยเล่นสเก็ต
อืม
เหมือน
โชว์
อ๋
เวลาที่เราเวลาไป
เขา
อ
สมัคร casting เนี่ยความสามารถพิเศษอะไร
casting อะพี่
รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบ
อันนี้เล่นสเก็ตบอร์ด
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เลยได้เข้ามาทำงานวงการบันเทิงเพราะสเก็ตบอร์ด
ใช่ก็เลยเอาไอ้ไม้เนี่ยหากินมา
เอาวะ
เฮ้ยน่าสนใจนะ
อยากเป็นซุปตาบ้างอะอยากเล่นบ้างอะสอนหน่อย
ครับ
อย่าง
สอนหน่อย
สรีระเกี่ยวข้องไหมคะเรื่อง
อ่ะ
โอ้โห
ต้อง
แบบรูปร่าง
สบายอยู่แล้วฮะนี่หุ่นแบบเด็กสเก็ตเลยครับ
มีเทคนิคไงบ้างฮะ อ่ะ
เตี้ยๆดำๆแบบนี้เล่นได้นะเล่น
เด็กเก็ต
ฮะ
ได้เตี้ยๆดำๆแบบนี้เล่นได้ใช่ไหม
ก็ได้ครับ
คือมันพี่เนี่ยน้ำในหูดีนะน้องการ balance ตัวอะไรเนี่ยพี่ได้อยู่
อ๋อเหรอ อ๋อไหนพี่โชว์หน่อยได้ป่ะ
ตอนเด็กพี่ก็เคยเล่นสเก็ต
พี่โชว์
ปั๊บ
<laughs>
ได้อยู่พี่
อย่างนี้ ไหวเหรอ
ได้อยู่ปะวิธีการยังไงวิธีการเราต้องเหยียบตรงไหนก่อน
ก็สเก็ตมัน มีตูดกับข้างหน้าด้วยนะฮะ
หน้าหลัง
มีตูดมีข้างหน้า
อันนี้หลังอันนี้ข้างหน้าอะไรเงี้ย
เราจะสลับกันได้ไหม
ไม่ค่อยได้ฮะ
วิธีเล่นจำไม่
ไม่ได้อ๋อมันต้องมีให้
ใช่
ได้
มันนำไปด้านเดียว
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
โอเค
แล้วเวลาเราก็ถนัดคนเรามันจะมีถนัดซ้ายขวา
ไถ
พี่ถนัดขวาพี่ถนัดขวา
ด้วยเหมือนเราเตะบอลอะไรเงี้ยครับ
โอเค
ถ้าเราถนัดซ้ายนำเราก็เอาซ้ายนำไปเลยแล้วก็เอาข้างนี้ไถอะไรเงี้ยครับยืน
ถ่ายไปถ่าย อ๋อยืน
เฮ้ย
แล้วแต่พี่ผู้ลิฟถนัดข้างนี้ก็
ก็เหมือนถ่ายปึ๊บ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 
ยืนตรงน็อตก่อนก็ได้พี่
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แน่ได้อยู่พี่
ผมเคยเล่น
อย่างนี้เวลาเลี้ยวอะไรเงี้ย
เฮ้ยตาคุณละตาคุณละ
เดี๋ยวพี่พิมพ์เล่นได้ไหมอ่ะ
ให้พี่พิมพ์สอนพี่พิมพ์หน่อย
ได้พี่พิมพ์เนี่ย
ตอนนี้ผู้หญิงเล่นเยอะไหมครับแบบสาวๆเขาเล่นกันไหม
สอนพี่พิมพ์หน่อย สอนพี่พิมพ์
ก็มีคนเล่นแต่ว่าน้อยครับ
สเก็ตบอร์ด
น้อย
เพราะว่ามันเสี่ยงเนาะมันอันตรายเนาะ
ส่วนใหญ่ผู้ชายใช่ฮะ
เสี่ยง
มันก็แค่
พิมพ์ต้องยืนตรงน็อตนะ
พี่พิมพ์กิ้งนะระวังนะ
ถ่ายไง นี่ไง ง่ายนิดเดียวทำไมไม่ได้
ล่ะลองดูดิ เฮ้ยเอาขาขึ้นไปดิ
ทำไมขาขึ้น เดี๋ยวที่จับก่อน
พี่พิมพ์ช้า
โอ้
ลองจับ
ช้าก่อน
นี่เนียนมากเลยอ่ะ
เนียนไหม
เนียนไปเปล่า
พี่ลีมัน
ล้มด้วย
พิมพ์
ไม่ใช่
ล้มด้วยถ้าเป็นนางเอกต้องล้มด้วย
ยืนตรงน็อตยืนตรงน็อต
เอาพี่พิมพ์
มันไม่สามารถ control ได
ก็ถ่ายไปข้างห้น้าเลยถีบง่ายๆเหรอ
มันไม่ถ่ายดิถีบแล้วมันก็มาขึ้นมายืนไม่ได้
มันลื่นนิดนึงพี่
มัน
มันไม่ใช่
ลื่น
ใช่
ง่ายๆ
อ๋อ
ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษจริงๆนะ
ใช่แล้วปกติเรามาเล่นที่นี่ประจำไหมครับ
ผมมาที่นี่บ่อยเลยฮะ
เหรอ
ใช่ครับ
เอาให้เขาโชว์เราดูสักเซตดีกว่า
ให้เขาโชว์จากโอเคโอเค
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหา
ได้ฮะ
โอเค
ที่นั่งคุย
ได้
ครับ
เงียบๆมา
ครับพี่
ล้มใส่นะล้มใส่นะ โอ้
โอ้
เฮ้ยมีการแบบ
ย พี่ลิ ทำไมเด็กบอร์ดต้องชอบจับเป้าด้วยอ่ะ
ซิตี้
ฮะ
ทำไมชอบจับเป้า
ก่อน
เป็นท่า
ฮะ
คือมีเล่นบอร์ดปุ๊บต้องคำเป้าปั๊บปั๊บ
ฮึบ ฮึบ
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
อ้า
ปึ๊บ
โอ้โห เห็นลีลาการเล่นสเก็ตบอร์ดของซุปตาหน้าใสมาริโอเมาเลอร์คนนี้แล้วเนี่ย บอกได้คำเดียวค่ะว่าเลิศ
โอ้โหวัยรุ่นน่าดูอ่ะโอ้เก่ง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 
เก่งมากๆเก่งมากๆเคยแข่งขันด้วยนี่ใช่ป่ะ
เคยทีนึงครับ
อ๋อเป็นไงตำแหน่ง
ได้ตำแหน่งไหม
ก็กลับบ้านครับปกติ
กลับบ้านตำแหน่งกลับบ้าน
มือเปล่าครับ
มือเปล่าได้
มันก็ได้
ได้ลง
ประสบการณ์ได้
ออกกำลังกาย
ใช่
ประสบการณ์
ด้วยนะออกกำลังกายแล้วเหงื่อน้องออกท่วมเลยนะ
ได้ลงก็โอเค
โอเคเดี๋ยวเราหาที่นั่งคุยเงียบๆดีกว่าถึงผลงานปัจจุบันชีวิตตั้งแต่วัยเด็กมาถึงวัยปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีกว่าค่ะ ชื่นชอบมานานแล้วอยากรู้จักเป็นการส่วน
อยู่ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้ๆเลยเนียนเนียนเนียนอะ
กินเหงื่อเด็กหอม
เหม็นมากครับพี่
เนียน
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าค่ะ
โอเคปะ ไปครับ
ครับได้ฮะ
ตั้งแต่เด็กจนโตนี่คิดว่าตัวเองหล่อไหมครับ เห็นบอกว่าตอนแรกนี่ไม่ได้อยากเข้ามาทำงานวงการบันเทิงไม่ได้อยากเป็นซุปตาร์
ไม่เลยแต่ภูมิใจมากนะพี่พอได้5,000นี่คือแบบกำเงิน
ทำงานเป็นซุปตา โอ้โหเยอะแล้วสำหรับเด็ก
แม่เงินก้อนแรกของลูก
ให้แม่ไหมให้ป่ะให้
ให้
ให้
งั้นเดี๋ยวเราเชิญนักดนตรีมาคุยกับเราด้วยดีกว่า
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
หลังจากน้องโอโชว์ลีลาเด็ดให้ชมกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่พิธีกรคู่ซี้จะพาน้องโอมาเนียนกันต่อ และร้านที่เขาเลือกก็คือ Coffee Bean by Dow นั่นเองค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอยากรู้เรื่องส่วนตัวมากเลยตั้งแต่
อืม
ได้ฮะ
เด็กจนโตนี่คิดว่าตัวเองหล่อไหมครับ
เฉยๆแค่คิดว่าตัวเองเป็นฝรั่งเฉยๆหน้าไม่เหมือนคนอื่นเขาเพราะเขาเรียก
นะ
แถวบ้านเขาเรียกไอ้หลังอะ
ไอ้ลาเปลี่ยนลูกครึ่งไหมลูกครึ่งสิ
อยู่
ลูกครึ่ง
โถถาม
ลูก
สิ
โง่
ครึ่งพ่อผมเป็นเยอรมัน
ลูกครึ่ง
ๆเป็นคน
อะไรเงี้ย
คุณพ่อเป็นคน
แม่ผมเป็น
เยอรมัน
เยอรมัน
คนจีนอะไรเงี้ย
เป็นคน
อื
เชื้อสาย
จีน
ม
จีน
เห็นบอกว่าตอนแรกนี่ไม่ได้อยากเข้ามาทำงานวงการบันเทิงไม่ได้อยากเป็นซุปตาร์
ไม่เลยฮะ
อยากแค่อยากได้เงินอย่างเดียว
อยากได้เงินไปเล่นสเก็ตนี่แหละพี่
แล้วไปหางานอะไรเอาสเก็ตบอร์ดไป
เออหางานเริ่มต้นยังไงคะ
ก็ตอนแรกเขาก็จริงๆผมโดน
หางาน
คนเขาเรียกตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ย
ทาบทามอะ
ทับทาม
แมวมอง
เพราะว่าบ้านเขาทำธุรกิจปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ไปเติมน้ำมันช่วยแม่อะไร
ครับ
อ๋
เงี้ย
โอ้โถ
ใช่เขาก็แบบไอ้
อ
ไอ้ตัวนี้
ฝรั่งนี่มันหน้าตาใช้ได้เว้ยเรียกมันไป cast ดีกว่าจำได้อันหนึ่งเป็นโฆษณายาสีฟันอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเคาะฟันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าเออ ครับ อ่า
แล้วก็ฟันหล่อช่วงนั้น เปิดแล้วฟันหล่อไปสองซี่เขาเลย
<laughs> ไม่ ไม่ได้
โอ้โหไม่ได้ช่วงนั้นเขาไม่มีทำฟันปลอมอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่ได้น้องไม่ได้ ไม่มีเทรนไม่มีเทรนนะไม่มีเทรนนะ
ใช่ครับ
งานชิ้นแรกที่ทำเนี่ยได้เงินเท่าไหร่
อืม
เป็นโฆษณาพี่เป็นโฆษณาลูกอม
ครับ
ยี่ห้อหนึ่งจำไม่ได้แล้วก็
อ๋อ อ่า
ต้องเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยผมก็เลยไปโชว์เต็มที่
โอ้โห
โ
เลยพี่
เข้าทาง
ห
แล้วช่วงนั้นซ้อมทุก
ฮะ
เฉิดฉายเลยอ่ะ
วัน
กระโดดกระเดิดหมุนโชว์
ช่วงนั้นคือแบบตื่นตี 5ไปเล่นสเก็ตอะไรเงี้ย
อ่า
กลับมาตอนเย็น 3 ทุ่มนี่เพิ่งเล่นเสร็จ
นี่เล่นทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งวันดำทึบเลย
ค่าตัวล่อเราเท่าไหร่กับการที่เราแบบโหตื่นตี 5ซ้อมเนี่ยตอนนั้นได้เงินกี่บาท
5,000 บาท เป็น
5,000 ก็ได้
5,000 บาท
ตัวประกอบเป็นตัวประกอบเห็นเล็กๆไงพี่ตัวเท่าไม่เกินซ่อมเนี่ย
แผ่น มาใหม่แล้วนะ
<laughs>
ไม่เกินแบบอย่างเงี้ยเล็ก
ให้แล้วให้เราเห็นข้างหลังด้วยใช่ไหม
ๆเห็นข้างๆ
ข้างๆกำลังไถไปกำลังไถไปง่าย
โชคดียังโชคดีใช่แต่ภูมิใจมากนะพี่พอได้
มาเป็นซุปตา
5,000 นี่คือแบบกำเงิน
โอ้โหเยอะแล้วสำหรับเด็ก
แม่เงินก้อนแรกของลูก
ให้แม่ไหมให้ป่ะให้เอ
ให้ฮะ
ให้
อเด็กกตัญญู
เพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวเราขอได้เยอะกว่า
น่ารัก
เราก็ให้แม่ไว้ก่อน
<laughs> เราให้ 5,000แม่ให้ 6,000แล้วรักแห่งสยามไปเล่นได้ยังไงอ่ะเออ
ใช่
เออ
อยากรู้
ผมก็ไป cast อีกเหมือนกันนะพี่เหมือนมันมีหนังเข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็ cast คนเยอะมากอะผมไม่ไปพี่ผมแบบเข้าบ้านแล้วก็ปิดประตูเอาเลื่อนตู้เหมือนในหนังอะเลื่อนตู้ปิดประตู
ครับ อ่ะติดต่อเรื่อยๆ บัง
เฮ้ยดรา
เหมือนแบบ
ฉันไม่ไปไม่
ม่า
เหมือนทอมแอนเจอรี่อะไรงั้นนะแบบแมวจะมาหนูเอาทุกอย่างปิด
ไปไหม หมายความว่าไงโมเดลลิ่งมาลากที่บ้านโอ้ไป
อะไรเงี้ยเรา ใช่
ไปหน่อย
โอ้ออกมาอันนี้ก็ปิด
ไป cast หนัง cast หนังอะไรเงี้ย
อ่า
พอคิดว่ามันเป็นหนังมันคงเรื่องใหญ่อะพี่เราไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น
ครับ
อ่า
เราคิดแบบสั้นๆไม่ได้มองอนาคตว่าอะไรเงี้ยพี่
ไม่ได้เที่ยวเล่นกับเพื่อน มองว่าเสียเวลา
เสียเวลา
ไม่ได้มีเวลา
ไม่ได้เล่นบอร์ด
ไม่ได้เล่นสเก็ตอะไรเงี้ย
แน่เลย
เออ
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายทำไมถึงตัดสินใจไป
อ๋อ
เรามีเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าไปลองดูลองทำดูอะไรเงี้ย
อ่า
ไปลอง
อ่า
เผื่อจะได้อะไรใหม่ๆก็ได้
ดูไม่เสียหาย
อ๋
อะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วผมก็คิด
อก็คือเชื่อเพื่อนนั่นแหละ
ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งก็อยากแบบเราก็คิดเองด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนบอกมาเราก็ถ้าทำได้มันคงมีอะไรแบบว่าเราคงหาเงินช่วยพ่อแม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า ก็คือคิดว่าอยากได้เงินเป็นหลัก
โอ้
อยากได้เงินนะแค่นั้นแหละพี่
เออเออง่ายๆก็บอก
จริงๆแล้ว
ในตัวว่า
ง่ายๆแหละ
ทำแล้วมันก็ติดใจโอ้รู้สึกรักไง
เออ
ตอนแรกยังไม่ได้ติดใจเลยพี่เราไม่รู้การแสดงด้วยซ้ำอะครับ
รักกับ
รู้ acting ลึกซึ้งในตอนไหนตอนไปเรียน
ตอนโตมาแล้วไปเจอหม่อมฮะ
เจอหม่อม
ครับ
เจอหม่อมน้อยครับใช่
เรียนกับหม่อมน้อย
ครับ
ท่านก็สอนทุกอย่าง
ท่านก็สอนทุกอย่างเลยพี่แล้วก็สอน
เออ
acting คืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไอ้ความสำคัญหรือว่า ไอ้อาชีพเรามีเกียรติยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบมัน
ก็สอนให้เรารู้จัก
รู้สึกภูมิใจ
ใช่ฮะ เป็นอาชีพที่มีครู
กับอาชีพเรา
เคารพ
เป็นอะไรเงี้ยใช่ครับ
ค่ะ
ในอาชีพของเรา
ใช่เราก็เลยเริ่มชอบอ๋อเป็นอย่างนี้เราถึงเข้าใจอะไรเงี้ยพี่เราก็เลยถึงมีแรงแบบไปทำงานหรือว่าไปถ่ายละครหรือว่าอะไรเงี้ยไม่นั้นมันคงไม่มีแรงผลักดันเราตัวเราเอง
ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี
อืม
passion ไม่มีความ
ค่ะ
ใช่พี่
อยากและ
ตอนนี้รู้สึกแบบภูมิใจกับอาชีพหรือยังเริ่มรู้สึกรักอาชีพนี้ไหม
ผมเริ่มรักอาชีพนี้มาสักพักแล้วครับนานแล้วเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ากว่าแม่เขาจะหาเงินมาได้อะไรเงี้ยมัน
โอ้
อื
ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าแก
ลำบากนะ อย่างนี้เขาเป็นคนรักแม่รักครอบครัวรักพ่อมาก่
ม รักแม
ครับ
สนิทกับคุณพ่อไหมครับ
ผมสนิทฮะสนิทครับ
สนิทกับคุณพ่อแต่เขาบอกคุณพ่อของโอเสียไปแล้ว
ใช่ โอเสียไปแล้วหลาย
เสียไปแล้ว
แต่ว่าก่อนที่ตอนนั้นนี่ก็คือสนิทกัน
ปีแล้ว สนิทมากเป็นแบบเหมือนเพื่อนซีเหมือนอะไรอย่างงี้ด้วยฮะคือแบบคุย
อืมเลี้ยงลูกแบบฝรั่งเลย
ฝรั่งครับบ้านผมเลี้ยงบุฟเฟ่
เลี้ยงบุฟเฟ่ยังไงเลี้ยง
<laughs> หากินเอง
ใช่ก็
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ก็ซื้ออาหารทิ้งไว้แล้วก็นะอยู่กันให้
กินอุ่นเอง
เอาอยู่กันเอง
ได้แล้วกัน
<laughs> ครอบครัวคุณมีคุณเป็นคนเดียวไหม
ผมมีพี่ครับ
เขามีพี่ชายเป็นนักร้อง
<laughs> พิมรู้จักเป็นแรปเปอร์ดังอยู่นะ
แล้วเขาไม่เอาคุณไปร้องฮิปฮอปด้วยอ่ะ
ก็ร้องพี่ตอนเด็กๆเขาก็จับผมไปร้องคือเขา
คุณร้องให้ฟังดีกว่าลองร้องให้ฟังสักจังหวะ
มันสั้นมากเลยพี่มันจะมีแบบ yeah เบาๆอ่ะ yeah come on
Yeah come on yeah yeah yo นิดหนึ่งเงี้ยเหรอ
เล็ก ใช่มันเด็กมากพี่ตอนนั้นแบบประมาณแบบม.1
อายุเท่าไหร่
ม.2
เหรอ
ใช่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราเชิญนักดนตรีมาคุยกับเราด้วยดีกว่า
ร้องเพลง
อันนี้พี่ชาย
ไอโยวะซัมไหม
อะไรเงี้ย
อันนี้คือท่าทักทายประจำ
<laughs> เออ
ทักทาย
แบบฮิปฮอป
มาริโอนี่เป็นเด็กยังไงคะพี่มาโค
ก็เห็นเหมือนแบบว่าเงียบๆครับจริงๆแล้วก็แบบแสบเหมือนกันครับเขาจะมีแก๊งของเขาครับตอนเด็กๆแบบประมาณแบบเป็นเหมือนซอยเถิดเทิงครับเล็กๆครับ
แต่ เหรอฮะ
ซอยเถิดเทิง
คือแบบ
เห็น
โอ้
ว่า
ภาพเห็นภาพมีจิโก้
โห
เออจริงเหร
ฮะ
ครับ
เจ๊หม่ำมาเลย
อ
ก็จะมีแก๊งของเขาอย่างเงี้ยครับผมก็จะมี
ใช่
รุ่นที่โตรุ่นเดียวกับผมอะไรเงี้ยครับก็เขาก็เลยฮิตไอ้นี่ครับเป็นเหมือนแป๊บครับแล้วก็ไปซื้อลูกโป่งมาแล้วใส่ลงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ดินน้ำมันใส่ข้างบนแล้วก็ยิง
อ๋อยิงปึ้ง
นู่นยิงนี่ยิงจิ้งจกยิงอะไรเงี้ยไม่ดีหรอก
อ๋อ
แต่จริงๆยิงกันเองอะยิงเข้าตายิงเข้าหน้า
แล้วยิงเพื่อนไหมยิงพี่ไหมแอบยิงไหม
อ๋อยิงกันวิ่งชนกันเลยฮะ
โอ้นี่
ดินน้ำมันติดเต็มหมู่บ้านเลยพี่ ไปบ้านใครก็มีดินน้ำมันอะไรเงี้ย
นี่มาเราเท่านั้นเขาจำได้ฝรั่งสองคนนี้ชัวร์
ทั้งนั้นเลยพี่ ใช่แต่ก็ดีเพราะตอนน้ำท่วมเราก็ไปเก็บดินน้ำมันนะมาอุดบ้าน
อ๋อ น้ำไม่เข้าน้ำไม่เข้าโอ้ดีดีโอ้
ไม่เข้า ผมคิดแล้วพี่ว่า
คิดไว้
คิดมาแล้ว
มันต้องมี
ล่วงหน้า
คิด
ประโยชน์
คิดไว้ล่วงหน้าคิดไว้ล่วงหน้าคุณช่วยเวลาน้องคุณโดนแกล้งไหมตอนเด็กนี้
มาแล้วเออ
ก็โดนบ่อยครับไอ้ลัง
ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่หรอกผมตอนเด็กๆผมชอบมองหน้าคนเขาแปลกๆด้วยครับคือแบบ
อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เจอใครแล้วผมแบบ มองทำไม
ตาสายตาไม่ดีเปล่าหรือว่าไง
แบบ เรารู้จักเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้เปรี้ยวเปล่าอะโดน
โดนเลยทั้งนั้นน่ะ
เมื่อกี้น้องบอกว่าพี่มาโคนี่เป็นนักร้องแรปเปอร์
ครับ
ใช่ไหมคะคือเป็นแบบจริงจังเลยใช่ไหมตอนนี้
ก็ ไม่ครับแบบชอบทำเพลงอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็แบบอยากจะทำเพลงของตัวเองตั้งแต่เด็กๆอะครับก็เลย
อืม
มีโอกาสได้ทำอัลบั้มหนึ่งครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ครับเป็นเหมือนงานอดิเรก
ก็คือทำเพลงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วได้ปรึกษามาริโอไหมเอาเขามาช่วยร้องไหมผลักดัน
ครับ
บอกว่าอะไรเอาเขาไปร้อง
คือคงไม่ปรึกษาผมอะพี่ผมมันต้องปรึกษาเขาว่า
ฮะ อะไร
จะให้เราไปร้องไหมอะไรเงี้ย
อยากจะร้องด้วยอ่ะ
ใช่เราอยากร้องแต่เขาบอกเออเสียงเราไม่ได้ว่ะตอนนั้นมีช่วงนึงผมก็ไปเรียนเลยฮะไปเรียนกับครูอ้วนเลย
ขอ
โอ้โห
ตอนนั้นนี่คือแบบว่า
อยากจะ
อยากเป็นแบบ
ไปร้องแรปให้ได้
เรียนสักพักครูอ้วนเริ่มไม่สนใจแล้วก็เขียนวิจารณ์มาว่าไอ้นี่หนักละอะไรเงี้ยใช่ผมก็เลยเออเอาไว้กลับไปเล่นสเก็ตต่อ
เลิกเถอะ เลิกสเก็ตไม่เอาละโอ
ไม่เอา
้
พี่ลีกิจกรรมซุปตานี่เขาก็เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักนะนี่มีประกาศ
ผมไม่ได้เอามากัดนะพี่
แล้วคุณเลี้ยงไว้ทำไม
ผมเลี้ยงไว้เอาไปประกวดงานประมงงานประเมิงอะไรเงี้ยผมลุย
เอาไปตั้งของมาริโอมาริโอปากัด
ตอนนั้นไม่มีใครรู้จักนะเป็นไอ้หลังคนหนึ่ง
ฮะ ไอ้หลัง
ก็ส่ง
กัดไอ้หลัง
ประกาศไอ้หลัง
โอเค
มาจากโครงการ 7สวนจตุจักรตลาดซัมเดย์เนี่ยของไอ้หลัง
กัดหลังซอยเจ็ด นี่คือของหลัง
ได้ที่สองพี่ได้ที่สองได้หม้อหุงข้าวใบ
แล้ว ได้ที่สอง นี่น่าจะเป็นความภาคภูมิใจของคุณแล้วคุณเพาะเองไหมเพาะเป็นไหม
เป็นอะไร ผมเคยเพาะอยู่ครับ
ครับได้ไหม
ได้เป็นอนุบาลเป็นเล็กๆอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ bye bye จากผมไปแล้ว
อ๋
จากไปแล้วเพราะว่าอะไรเราไม่มี
นะครับ
อ
เวลาให้มัน
คือเรามันโอแบบศึกษาไปไม่ถึงตอนอนุบาลอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ยังเลี้ยงอยู่
ตอนนี้ไปหมดแล้วครับ
ไปหมด
อ้าว
ใช่
แล้ว
ไปไหนแล้ววะ
กลับไปงานประมงหมดแล้ว
เอา
นี่ไม่ใช่ดังซุปเปอร์สตาร์เฉพาะในเมืองไทยนะนี่ตามรอยพี่ป้องไปติดๆเลยนะ
นี่คุณไปกี่ประเทศแล้วบ้างเนี่ยที่ไปดังเนี่ย
อ๋อที่ไปหลักๆเลยก็เป็นจีนกับฟิลิปปินส์พี่หนังสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักไปที่นู่นแล้วก็
ครับ ครับ
เขาชอบรักแห่งสยามชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูเขาติดตามนี่
ครับ โอ
โอ้
แล้วเขาติดตามหนังของเรา
้
ใช่
เคยเห็นภาพแฟนคลับมารับนี่โอ้โหแบบมหาศาล
มากๆ
ใช่ครับก็เคยแบบมารับครั้งหนึ่งแบบเยอะมากพี่พิมแบบประมาณ
มาก
การ์ดที่มาดูแลโอ้เขาบอกว่าวันนี้การ์ดสำหรับคุณมาริโอเนี่ย300คนนะครับผมแบบ
โอ้
พี่
300 คน
เอามาทำไม300คน แฟนคลับผมมาเต็มที่ก็40-50คนอะไรเงี้ย
แล้วมากี่คนแฟนคลับ
โอ้โหวันนั้นมาเป็นพันเลยพี่
เป็นพันเลยเหรอ
มาเป็นพันจริงๆแต่มันตลกตรงที่การ์ดเนี่ย300แล้วผมก็ลงไปแล้วก็นึกว่าเดี๋ยวแฟนคลับต้องมาเยอะไงพี่
อือหือ
พอลงไปอ่ะก็มีแต่การ์ดวันนั้นอ่ะ
สรุปไอ้ที่เยอะเนี่ยคือกาด
มีแต่การ์ดแล้วมีแฟนคลับคนนึงแบบง่วงๆ
มาริโอ
แค่ขี้ตาอยู่เอาหมาลิเอ้าหมาลิเอ้าอะไรเงี้ย
เขาเรียกมาริเอ้าเหรอ
หมาลิเอ้าหมาลิเอ้า
มาริเอ้า
มาแล้ว ค่ะภูมิใจไหมวันนี้น้องเราลง
ก็ภูมิใจครับ
แสดงให้เห็นว่าพี่น้องเขาแบบว่าสนิทกันรักกันมากช่วงนี้ขอบคุณมาโค้มากคร
น่ารักเนอะ ขอบคุณ
ขอบคุณคัรับ
บ
มากเลย
พี่
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงหน้า
ครับขอบคุณมากเลยครับ
เรามาคุยกับมาริโอต่อถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ครับ
ครับ
เขาบอกว่าคุณกำลังสึกว่าไปมีขายขนมจีบศึกษาดูใจกับแม่นาคของคุณอยู่
อ๋อ อ๋อครับ มองว่า
ปกตินี่คุยอาทิตย์ละกี่ครั้ง
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์ AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
อ่าอ่า
เอาละครับช่วงนี้มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้บ้าง
<coughs>
ครับ
เรื่องหัวใจดีกว่า
ไอ้เรื่อง
ได้ฮะ
ตอนนี้หัวใจเป็นไงฮะ
ข่าวเมาเรื่องข่าวเมา
หัวใจแข็งแรงดีหรือว่า
หัวใจก็ตอนนี้ก็มุ่งเรื่องงานก่อนนะ
นี่โอ้โหตอบแบบซุปตามากเลยมุ่ง
ครับ
ทำงาน
ตอบแบบว่าโตแล้วโตแล้ว
เรื่องงาน เหงาไหมเหงาไหมมีเหงาไหม
ก็มีบ้างครับยอมรับมีอยู่แล้วฮะ
เหรอ อ๋อแล้ว
ไม่เหงาหรอกเราได้ข่าวมาว่าเขาคุยเขามีสาวเริ่มแบบคุยคุยกันอยู
เออ เออเห็นเขาบอกว่า
่
อ๋อ
คุณกำลังสึกว่าไปมีขายขนมจีบศึกษาดูใจกับแม่นาคของคุณอยู่
อ๋อครับไม่มีอะไรอะครับก็คือก็คุยกับน้องเขาปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าคนคงมองว่า
ฮะ ฮะ เหรอ ปกตินี่คุยอาทิตย์ละกี่ครั้ง
ก็ แล้วแต่ครับบางวันก็ไม่ได้คุยเพราะว่าเขาทำงานด้วยอะไรเงี้ยต่างคนต่างทำงาน
อืม
แต่ก็มีการโทรคุยกัน
ไม่ได้โทรด้วยส่วนใหญ่เป็นแบบแค่ message ใช่
แบบส่งไลน์เลยกันไป
ก็เป็นเรื่องปกติเนอะทำงานด้วยกันอยู่ตั้งหลายเดือนเนอะมันก็
เออ เออ
ใช่ครับ
ต้องสนิทสนมเป็นเรื่อง
สนิทสนม
ใช่ครับ
ธรรมดา
ก็ถือว่าสนิทสนมจากการทำงาน
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ก็มีคุยกันแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นอะไร
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยติดตามเรื่อง
เงี้ย
อ่
หัวใจของน้องตอนนี้ให้เขา
ได้ครับ
า
พักผ่อนทำงานเน้นๆไปก่อน
ถามถึงเรื่องหนังบ้างกระแสตอบรับดีมากนะฮะเห็นบอกว่าเข้าโรงมาแล้วนี่ดีมากแต่ผมยังไม่
ครับ
โห
ได้ไปดูเลย
ตัวอย่างหนังมานะคนแบบฮือฮามากว่าเอ้ยนี่มันแม่นาคพระโขนงพ่อมาก
ครับ
ใช่
ในเวอร์ชั่นแบบไหนกันแน่
เออแล้วทำไมเขาถึงใช้ชื่อว่าพ่อมากไม่ใช่ชื่อว่าแม่นาคพี่
พี่มากด้วย
พี่
มากเออ
พี่มากภาคนี้จะเน้นเรื่องของตัวพี่มากเป็นความรักที่พี่มากมีให้มันนาคบ้างเล่าในมุมของ
มาก
พี่มากค่อนข้างเยอะเพราะว่าพี่มากเนี่ย
ครับ
ตอนไปรบเนี่ยเขามีเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เขาเพื่อนเขาเป็นยังไงเพื่อน
เออแล้วเขาคุยกับเพื่อนเขายังไงเขาเป็นคนตลกไหม
เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แล้วตีความ
ใช่
เออ
เป็น comedy ด้วยซึ่งน่ารักมาก
ใช่ คือต้องบอกก่อนคือบางคนอาจจะงงอะไรเงี้ยแล้วดูตัวอย่างแล้วก็บางคนอาจจะแบบคิดไปอีกแบบเลยครับพี่
ครับ ครับ
บอกว่ามันนี้คือการลบหลู่หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ต้องบอก
ครับ
เออ
ก่อนว่ามันไม่ใช่ฮะ
ทำไมเขาถึงเลือกเราที่หน้าฝรั่งหน้าลูกครึ่ง
ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่โอไป cast เลยฮะคือเรื่องนี้โอไป
อือหือ
cast แล้วก็บอกเป็นหนังวัยรุ่นพี่
ครับ อ่า
แล้วผู้กำกับเนี่ยพี่โต้งผู้กำกับเนี่ยเป็นผู้กำกับหนังเรื่องกวนมึนโฮพี่
ครับ ครับ
ผมก็เอาละเดี๋ยวคราวนี้เราจะได้ไปเกาหลีแล้ววะ
อยากไปเมืองนอกละ
เราจะไปแบบอันยองอะไรเงี้ย
อันยองหน่อยอันยอง
เอ
คำซามิดาแล้วหน่อยอะไรเงี้ย
หน่อยอ่า
อ
แหมเราวัยรุ่นแล้วล่ะมาเราก็ไป cast อะไรเงี้ยก็ไปแบบไปเต้นเป็นตัวหนอนอยู่บนโต๊ะอะไรเงี้ยพี่แบบ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เด้งเด้งเด้งเสร็จแล้วก็มีแบบดราม่าก็ไปร้องไห้อะไรเงี้ย
อ่า
ร้องไห้ร้องไห้เสร็จก็โอเคเสร็จกลับบ้านผมว่าครับผมก็โอเค
เออ
ไม่รู้ด้วยว่าจะเล่นเรื่องอะไร
ไม่รู้ว่าพอกลับบ้านเขาก็ส่งบทมาพี่มากพระโขนงโอ้สรุปโอ้เล่นพี่มากพี่
เฮ้ย
มันไม่ได้แค่เรื่องที่ผมไป cast นี่
ผมงงมากเลยผมยังไม่ถามเขาผมอ่านบทก่อนอ๋อเข้าใจแล้ว
เออ
คือไม่ได้ชื่อพี่มากชื่อมาร์ค
พี่มาร์ค
มาร์คเออ
พี่มาร์ค
อ๋อ
หนักกว่าอีกพี่
เหรอ
ใช่
เอาแล้วมันถึงเป็นพี่มาร์คอ่ะ
เพราะว่าหน้าฝรั่งไงเพื่อนที่พระโขนงเนี่ยเขาเรียกไม่ได้ออกเสียงไม่ได้เราบอกเฮ้ยจริงๆแล้วชื่อเราต้องออกเสียงว่ามาร์คอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ เพราะว่าเราเป็นฝรั่ง
เราเป็นฝรั่งแล้วก็
ในเรื่องเราเป็นลูกครึ่งมา
ใช่แล้วก็มีคนเดียวคือที่เรียกเราก็คือ Daddy
Daddy
แต่
Daddy
เรียกเราได้
Daddy กลับไปอเมริกากับพวกมิชชันนารีแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยทิ้งเราไว้เป็นพี่มาร์ค
ก็เลยทิ้งเราไว้เราก็บอกเอ้ยพูดมาร์คนี่พูดมาร์คเพื่อนก็เมอร์
ไม่ได้ <chuckles>
ไม่คือ มึงเรียกกูมากกัน
ก็เลยเป็นพี่มากแล้วก็คือคุณใหม่ดาวิกาเป็นแม่นาค
เป็นแม่นาคก็หน้าฝรั่งด้วย
ฝรั่งด้วย
สวยมาก
ใช่แล้วก็จริงๆมีอีก4คนที่เพิ่มเข้ามาด้วย
เป็นตัวฮาเลยไหม
ตัวฮาเลยอันนี้
ตัวป่วนเลยล่ะ
ใครบ้างใครบ้าง
คือเป็นตัวรั่วเลยฮะมีกัปตันฟอย
ฟอยโดนิดัส
ฟอยโดนิดัส
ฟอยโดนิดัสนี่คบไม่ได้
เขาไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ตอนแรกก็ผมรู้สึกเขาเป็นไอดอลมาก
ชอบ
แต่ตอนหลังตัดทิ้งไปละแล้วก็มี
คุณเผือก
พี่เผือกด้วยอันนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันสองคนนี้อยู่ด้วยกันจบเลยแล้วก็มีพี่บอมกับพี่เชนด้วยคือพี่ทั้ง4คนเนี่ยมาจาก4แพร่ง5แพร่งฮะ
แล้วเรื่องผียังมีเหมือนเดิมไหมเรื่องความ
ผีก็ยังมีอยู่ฮะ
ตื่นเต้น
ก็ยังมีอยู่แต่ว่าจะเป็น comedy นำมากกว่า
ก็เป็นผีลงตุ่มไปซะงั้น
ผีลง
ให้โอพูดถึงหนังเรื่องนี้ว่าทำไมคนไทยถึงต้อง
ไปดู ผมว่า
มีความน่าสนใจตรงไหน
ผมว่าความน่าสนใจของมันก็คือมันเป็นการตีความที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ขาดไปก็คือความโรแมนติก
ยังมีอยู่
ของความรักของคนสองคนนี้ที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้
โอ้โหเอาละวันนี้
เดี๋ยวถ่ายสเก็ตผมพาพี่สองคนถ่ายสเก็ตไปดูเลย
ไม่เอาได้ไหม
ถ่ายไปสยามนี่ใกล้ๆเอง
ไม่เป็นไร
ไม่เอานะ
BTS ไปก็ได้
เอาเหรอโอเคนึกว่าจะสเก็ตบอร์ดไปด้วยกัน
ไม่เอา
เอาล่ะยังไงก็ขอบคุณมาริโอมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้เห็นบอกว่ามาริโอจะมีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะ
ครับผม
เป็นอะไรเป็นอะไรโชว์หน่อย
อันนี้ฮะ
เซ็นเลย
อันนี้เป็นเสื้อที่เป็นทรงผมโอ้เลยฮะอาจจะ
เห็นว่าพี่มากพระโขนง
เซ็นเลยลายเซ็นจากมาริโอ
เซ็นเดี๋ยวนี้
ย้ำกันชัดๆอีกทีนะคะว่าของที่ระลึกจากมาริโอนั้นมีแค่ชิ้นเดียวจริงๆของแท้แน่นอนต้องมีลายเซ็นหนุ่มโอกำกับไว้แบบนี้ละค่ะ
นี่ได้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ แฟนมาริโอนะคะเล่นเกม
ได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมาริโอมากๆ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับพี่พิมครับ
ดีใจมากขอให้มาริโอนะครับประสบความสำเร็จในอาชีพวงการบันเทิงนะครับเพราะว่าเป็นนักแสดงที่เขาเรียกว่ามีคุณภาพมากๆเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง3คนก็ลาไปก่อนครับแล้วพบกับคู่ซี้ตีเนียนได้ใหม่นะครับสำหรับอาทิตย์หน้าเราจะไปเนียนกับซุปตาคนไหนก็อย่าลืมติดตามกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าพาไปเนียนกับหนุ่มหน้าใสขวัญใจมหาชนบี้สุกฤษฎิ์สวมบทบาทเป็นเชฟมือใหม่พร้อมอัปเดตเรื่องราวชีวิตเปิดใจทุกเรื่องทุกคำถามที่ห้ามพลาดทางโมเดิร์นไนน์ บ่ายโมงครึ่ง กับคู่ซี้ตีเนียนค่ะ สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
พี่เข้าวงการตอนแรกๆนะคุณมีนาฬิกาอยู่เรือนหนึ่งให้มาหายก็เลยคิดว่าแบบอยากจะหาเงินเพื่อจะไปซื้อนาฬิกาคืนอา
คู่ซี้ตีเนียน